เอาให้มันเถอะ
อ่านี่
นี่มาเลย
ไอ้เหี้ยแม่งติดแม่งเลย
อันนี้เดี๋ยวเอานะฮะได้แล้วให้ได้
ง่ำ
เฮ้ย
หมดเลย
มองไปมองมานี่เหมือนขาหมูย่าเลยเนาะ
ลองมันขูดมือพี่สิ
เอ้ย อ่า
อุ้ยอย่าโยกมาสิ
เพื่อเพื่อเป็ด ค่ะเราอยู่สวนสมเด็จ
สวัสดีครับพบกับช่องเพียวชาแนลนะครับแล้วก็ช่องพอใจสตอรี่นะครับตอนนี้เราอยู่ที่
สวนสมเด็จศรีสะเกษ
สวนสมเด็จอ่า ศรีนครินทร์จังหวัดศรีสะเกษครับเห็นไหม
ผลิต
มาเห็นหน้ากลัวเลยเหรอ
สัญลักษณ์ของจังหวัดศรีสะเกษก็คือดอกลำดวนครับ
เอามา
นี่ชมกันเลย
อย่าพูดมากอีดอก
เดี๋ยวไปชม อ่าสวนสมเด็จแล้วก็ไปชมสวนสัตว์
เอามานี่ก่อนหนูอยาก
กันครับ
หนูอยากอย่าวุ่นวายนี่
อ่าเดินเข้าไป ทางเข้าไปนี่ก็จะเป็นอุโมงค์รูปหัวใจนะครับ
พี่บ้า
นี่
มีชูชีพ
โอ้มีมีอันนี้ด้วย
มีชูชีพทุก
เฮ้ยเรือ
มีเรือ
คน ทุกคนค่ะมี
เอาไหม
มีเรือปั่นด้วย
ชูชีพด้วยนะคะ
พี่เอาไหม
เดี๋ยวค่อยเอามาเขายังไม่เปิดหรือเปล่า
คุณครูค่ะนี่ค่ะเราจะมี
อ่า
เรือปั่นเลย
ชูชีพด้วยนะคะ มีชูชีพ
อ่าตอนนี้ก็จะเป็นสะพานเข้านะครับ
แล้วก็เรือปั่น
ทางเข้า
ทางเข้า
เยี่ยแบบ
ป้า หนูไม่ได้พูดเลย
ก็เปิดแล้ว เนี่ยเริ่มมีกลิ่นหอมของดอกลำดวนแล้วนะครับนี่ เห็นไหมสัญลักษณ์ของจังหวัดศรีสะเกษก็คือดอกลำดวนต้นลำดวน
แรงเดือด
ก็จะมีกลิ่นหอม
ให้มีปลาหนิง
ป้าป้าหนูอยากเห็นหน้าตัวเองอะ
ทำไมมันลึกจังอะป๊าหนูกลัว ปลา
นี่อาจจะมี
ทุกคนรู้ไหมตรงนี้มีปลาด้วย
สัตว์ป่า
ปลาหนิง
นะครับเราถึงแล้วสวนสมเด็จศรีนครินทร์
ห้ามนั่ง
สมเด็จย่าครับ
ห้ามนั่ง แบบเงียบ
ก็จะเป็นสวนเดินชมระบบนิเวศนะครับ
แบบเงียบ
ภายในสวนก็จะมี ปลูกต้นลำดวนเต็มเลยเต็มสวน
แบบเงียบ
ข้างหน้านี่บานดอกลำดวนจะหอมมาก ก็จะมีการขายเอาแบบเป็นพวงมาลัย คล้องคอ ครับเราเจอรับสมเด็จย่าสมเด็จศรีนครินทร์
ทำไมห้ามขึ้น
ก็ไม่ขึ้นไหน
ทำไม
สวัสดีค่ะเร็ว
สวัสดีจ้า
อ่าสวนสมเด็จย่า สมเด็จย่านี่คือ อ่าไปถ่ายรูปเร็วเร็ว อ่าหันหน้ามา หนึ่งสอง
ย่าหมอ
เดี๋ยวเราจะเดินไปชมสวนสัตว์กันนะครับ เดี๋ยวพาเด็กไปชมสวนสัตว์กันวันนี้ ข้างในรู้สึกว่าเย็นมากเลยตอนนี้
มันไม่เย็นแต่ว่ามันน่ากลัวค่ะทุกคนอย่า
มันร่มรื่น
จริงทำไม
นี่แหละคือความร่มรื่นของป่า ป่าที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วย
นี่แหละคือความน่ากลัวของป่า
ต้นลำดวนครับ
ป่าที่อุดมไปด้วยความน่ากลัว
ต้นไม้นานาพันธุ์
ความน่ากลัวนั้น
เข้ามารู้สึกเย็นเลยไหม
เข้ามาแล้วรู้สึกไม่ดี
เย็นมาก
เฮ้ยมีปวกด้วย
นี่คือต้นอะไรฮะ
มีปวก
อย่ามาเป็นปวกนะ
แหม
แล้วเจอนกแก้วพันธุ์ไซบีเรียน ป๊าป๊านกแก้วพันธุ์ไซบีเรียน
ไม่ใช่ นี่จะเป็นเส้นรอบเดี๋ยวขากลับเราก็เดินอีกเส้นหนึ่ง
พ่อหนูกลัว
ตัวอะไรอุ้ยมีนกด้วยนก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  <laughs> นกอะไรเนี่ย
นก
เย็นมากเครือไม้ก็มีไปดูเขาวันไหมเขาวัน
ป๊าป๊าหนูกลัว
เขาวันเขาวัน
หนูกลัวลิง
ลิงไม่มีค่ะสวนสัตว์อยู่ข้างใน
ป๊าป๊าหนูกลัวน้ำอ่ะ
นี่ก็เป็นเอ่อ
เออสมอน
มาสูดอากาศให้เต็มปอดเลย
เอี้ยเหมือนเหมือน
บรรยากาศดีมากครับ
มีลิงบ้า
กินมันชา ตัวลิง
ลิงอ่ะ
ลิงเหรอ
เอาสิเอาสิ
ไม่ใช่ลิงลิง
เอ๊ะ
เนี่ยเราจะมีพระพลาที่ประทักสนามเด็กเล่น เลาะริมน้ำเราสวนสัตว์
มีมีที่ดำลิงด้วย
เราจะไปทางนี้ครับ เลาะริมน้ำแล้วก็ดูสวนสัตว์
ป๊าป๊าถ้าเข้าไปถึงสวนสัตว์หนูกลัวลิงอ่ะ
ติดน้ำเลย มีต้นไม้ใหญ่ เล็กมากมายเลย บอกเลยว่า อากาศดีมาก ไปเดินเลยก็
มาดิฉันได้
นี่เขาก็มาเที่ยวมันเรานี่แหละ ไอ้เหมือนตัวอะไรเลยว่าตัวเนี้ยนะขอนไม้นะ
ใช่แล้ว
อ่า
ดูออกได้ด้วย
ดูสิ
หนูคิดว่าเป็นลิงนะ
โอ้ยเหี้ย
ตอนนี้เราเดินมามีแม่น้ำด้วยนะ
คิดว่าเป็นกิ้งก่า
เดี๋ยวจะไปถึงสวนสัตว์แล้ว
มัน
นกนก
นกอะไรอ่ะ
นกอินทรี
สังเกตดูใบไม้ครับใบไม้มีลมเย็นๆเราเริ่มจะมองเห็นสะพานแล้ว
เรากลัวมากเลยตอนนี้เพราะน้ำ
เราเดินมาก็ประมาณ หลายร้อยเมตรแล้วครับ
ป้าหนูไม่ไปได้ไหมหนูกลัว
เส้นทางก็ติดน้ำเลย
ป๊าบ้านหนูกลัวหนูไม่ไปได้ไหมอ่ะ
จะถึงแล้วนั่นไงทางขึ้น
ป๊าบ้านหนูไม่อยากไปแล้วหนูกลัว
กลัวอะไร
กลัวน้ำกูอยากพญานาค
พามาเดินชม ระบบนิเวศป่าธรรมชาติ
นี่คือพญานาคเพียวที่โผล่ขึ้นมาจากน้ำ
ที่อากาศบริสุทธิ์
ที่อยู่ในโลก
สูดอากาศให้เต็มปอด ปราศจากมลพิษอ่า
ไปดีไหม
อ้าว
พญานาค
อ่ะนี่นะครับเราก็จะไต่สะพานตรงนี้ไปนะครับค่ายไต่สะพานข้ามนี้ไป
ไต่บนเดียว
ไต่ข้ามไป ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นู่นสะพานเราอยู่นู่น
ฮะ ต้องข้ามไปที่
นั่นไงล่ะ เราจะเดินข้ามสะพานนี้ไปเพื่อจะไปชมสวนสัตว์
เจอฮิปโป ป้าเจอฮิปโป
ไหน
โอ้เต้น
ฮิปโปกอป
เฮ้ยคือแบบทำไมเธอพูด
ป๊าป๊าอย่าเดินใกล้มันสิตกน้ำ
ดู
อ่าแล้วเราก็เดินมาถึง สะพานแล้วนะครับสะพานข้ามไป ชมสวนสัตว์กันแล้วนะครับ
อันนี้ไม่ใช่ทางเข้านะอันนี้ทาง
อ่ะมีที่ถ่ายรูปด้วยเข้าทางออก มาเข้าไปเลยเด็ก
ฮิปโปโปเตมานกแก้ว
ไปชมสวนสัตว์กันครับ
Let's go
ไม่เห็นโดมไหมเห็นโดมไหม
เห็นโดมอาจจะมีนกตรงนั้น เดินไปเลย
มันน่ากลัวว่ะวะ
ไม่อยากให้ป๊าป๊าตก
ปลาช่อน ทำไมมันลึกจังอ่ะ
เรามาถ่ายรูปกันก่อนไหม
ไม่เอามันลึกอ่ะ อีบ้าหนูกลัว
ถ่ายคลิปนะ ฮ่า ตอนนี้กำลังเดินข้ามสะพาน แล้วก็จะมีอุโมงค์ อุโมงค์ต้นไม้ เขาบอกว่าห้ามนั่งราวสะพาน
มีปลาด้วย
เห็นปลาไหม
มีตัวอะไร มีมันมีรูปภาพ
อ่านี่ไง
ไม่ไม่เอา
ปลาคูนี่ไงปลา
ไม่เอากลัว
เดี๋ยวให้อาหารปลา
อีหัว
ยังไงโครงการอนุรักษ์และรวบรวมพันธุ์สัตว์ป่า
เข้ามา
สมเด็จพระศรีนครินทร์
เมื่อกี้หนูเห็นหางปลา ปลา
ศรีสะเกษวิทยาลัยเทคนิค
ปลา
และเทคโนโลยีศรีสะเกษ
อีกแล้วนะวิทยาลัยเหรอ
เอากิน
ไป
มีที่นั่งเล่นด้วยนะครับ เราถึงแล้วทางเข้า ก็จะมีอัตราค่าบริการเด็กสิบบาทผู้ใหญ่สามสิบ ใช่ไหมครับ
หนูกลัวลิงอ่ะ
เฮ้ย
รายได้ก็เป็นค่าอาหารสัตว์
เฮ้ยป๊าป๊ามันมีเฮ้ย
มีลิงด้วยเหรอครับ มีลิง
เอาเอากล้วย
อ่ะ เธอจะเอาหญ้า
เอากล้วยกับหญ้า ได้ไหม
ได้ได้
ป๊าป๊าหนู
ซื้อบาทก่อนนะครับ มีอาหารให้ให้ปลา
หนูอยาก
หญ้าให้อะไรครับหญ้า
ยางเก้งกวางค่ะ
เก่งกวาง
อยากได้ย่า
อยากได้หญ้ากับกล้วย
เอาหญ้าจ้ะ เอาหญ้าดิล่ะ
เอายากล้วย
เอาหญ้ากับกล้วยได้ไหม
เอาเลยเอาเลยเอาหญ้ากล้วยก็ได้
ด้วย
เอาหญ้ากับกล้วยนะ
ขอเก็บหญ้าเยอะๆเลย
เป็นเก้าสิบห้าค่ะ
เดินเข้าไปแล้วออกทางไหนออกทางเดิมเนี่ยครับ
ไปกัน
ดูที
มาเราได้อาหารสัตว์แล้ว
ใส่ถุงไหมคะ
ใส่ใส่ถุงไหมลูก
ก็ใส่ถุง
ลิงลิงไม่กัดเหรอ
ไม่กัดค่ะมันอยู่ในกรงค่ะแต่ว่าอย่าเอามือไปแหย่นะคะ
ให้เดี๋ยว
ใช่ เพราะว่ามีสมาชิกใหม่ด้วย มีไก่
ลิง
ไก่หรืออะไรเนี่ย มีนกฟาบิโก้ด้วยสมาชิกใหม่
ไหนน่ะ
นั่นไง
ว้าว
อ่าสมาชิกใหม่ของสวนสัตว์แห่งนี้
ไปเร็วๆ
ไปชมกันเลย
อุ้ยเสียงโคตร เฮ้ยไม่เคยมานานเลย อันนี้อะไรอ่ะ
เด็กๆก็มาครั้งแรกนะครับตื่นเต้น ของป้าเคยมาแล้วตั้งแต่
พี่อุตส่าห์เอากับข้าวมาให้นะ
มาหลายครั้งด้วย
เฮ้ยนก
ว้า
นก
ฮะ
วนกอ้วนนก
เขาเรียกอะไรนะอ่านดู
นกเขาใหญ่
นกเขา
นกเขานกเขาใหญ่
นกเขาใหญ่อ่าเหมือนนกฮูกเลยใช่ไหม ใช่นกฮูกไหม
พอนกฮูกตาโตอีชิโมตาแดง
อ่า
เอ้ย
เพราะมันดูน่ากลัว
ขอกิน
อืม
อันนี้อะไรอ่ะ
ไปดูเดี๋ยวนี้อะไร
เฮ้ยเต่าหรือเปล่า
ยากลัว
คืออะไรอ่ะ
เต่าหรือเปล่าเต่าหรืองู
ไม่มี
ไม่มีหรอ
นี่มาดูตรงนี้ ตัวน้ำอะไรเนี่ย
ไม่มีนะ
เขานอนอยู่
อันไหน
เขาอยู่ในถ้ำ เอาหน้าไปใส่เร็ว
นี่ไงเจอเลยเนี่ย
เจอแล้วเนี่ย เอาหน้าไปใส่
เอาตัวไหนดี
พี่ใจพี่ใจ อ่าเดี๋ยวรอเขาเพียงก่อน เฮ้ เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน โอเคไป ไปให้อาหารลิง
ตรงนี้เหรอ เฮ้ย ฮอช
อย่าเสียงดังเขาจะตกใจ นกยูงนกว่า
ป๊าป๊าเขาบอกว่ายังโอเค
ห้ามเข้าใกล้
มันกินอะไร
แค่นี้แก้มขาว เห็นไหม
ให้มันกินอะไร
แก้มเขาจะเป็นสีขาวเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเข้ามาทักทายด้วยเอานี่เอาเอามากล้วยมา
เอากล้วยเหรอ
มาเดี๋ยวให้
อ่ะดึงเลย
มันกินไม่ได้หัวใจมันไม่ที่ใส่
ก็ให้มันไง โอ้
ไม่ได้
ก็
ไม่ได้
ไม่ อะไร
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มาทำไม
นี่มันอยากกินได้แบบ
ให้อยู่ อ่าไป
ไปนะ นี่ไงอีกตัวนึงเนี่ย
อ่า ฮะ
มันติดมันติดมันเอาไม่ได้
ไม่ติดไม่ติด
กินเลย
กินแล้ว
อ้าว
อีกนึงเอ้ย
เอาให้มัน
หลุดเอาเนี่ยไป
ไปนะครับ บาย
บ๊ายบาย
บายบาย
บ๊ายบายเดี๋ยวพี่มาใหม่นะพี่ขอ
ฮะ
นี่อีกตัว
ไป
ฮะ
น้องชะนี
ไอตัวนี้กินตรงไหน
ขอด้วยอะ เฮ้ยน้องขอด้วยอ่ะนะน้อง น้องชะนี
พี่เดี๋ยวพี่เอาให้นะ
เอากล้วยให้เยอะ
ฮะ เฮ้ยถึงเฉย เอาอีกเอาไหมพอแล้วมาพอแล้วพอแล้ว
อันนี้ตัวตัวที่
ตัว
มาใหม่ ตัวที่มาใหม่
พี่บายบาย
เมียแคท
มีแคท
เมียแคทเมียแคท
เนี่ยฉันกินอะไรอ่ะ
กินอะไรไม่รู้
เนี่ย
กินแตงโม
แล้วแต่ว่ามันหาย
มันอ้วนน่ารักอ่ะ
มาเร็ว เดินต่อ
อันนี้อะไรทางเข้ากรงใหญ่
ไปกรงใหญ่ไหมล่ะ อู้นี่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 มาดูกวาง
อุ้ยกวางเราต้องเฮ้ยเอามันนี้ให้มันเลย
อย่าไปอย่าไป
ยาถือถือกัน
เอา อย่าให้เยอะด้วยอย่าให้เยอะ
ปอนนั่ง
เต็มเลย ละอองละมั่ง
มา มาเร็ว
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นนกแก้วเนาะนกแก้ว
นกแส
นี่ก็จะเป็นส่วนนกนะนกยูงนะฮะนกยูง
เฮ้ย Hey you
นกยูงอินเดียเห็นไหม หางเขาสวยเลย
โอ้เผ็ด
นกยูงอินเดีย
แล้ว อินเดีย ตะไคร่
ฮะ โอ้โห ตัวเบอร์เริ่มเทิมเลยป่ะเนี่ย
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
พี่โฟกินอะไรก็ได้ดิ
อ่ามาเพียงมาไหมเพียง
นี่อะไร
นี่อะไร
ฮิปโปแต่ใหญ่กว่าเดิม
โอ้โหนี่ก็เบอร์เริ่มเทิมเลยโอ้ย
ป๊าป๊าทำไมมันมีเสียงเพิบเพิบเพิบล่ะ
กำลังกินหญ้าเลย เออมันใหญ่เลยเว้ย อีพ่ออีแม่ <laughs> ปาด
ใหญ่
อ่าเดี๋ยวเราไปฐานอื่นกันต่อนะครับมาดูฮิปโปตัวใหญ่มากใกล้ๆเลยเนาะ
คือแบบใกล้กว่า
อยากเห็น
เฮ้ย
มี
นั่นไงหมีตัวนอนอยู่นะ เฮ้ยหมี
เหมือนในหนังเลยอ่ะ
ชะมดที่เขาทำกาแฟไงที่กาแฟชะมด คือกวางดาวเห็นไหม
ไปดิ
ตัวมันจะมีดาวเต็มตัวเลยเขาเรียกเลยเรียกว่ากวางดาว
นั่นไงตัวน้อย
อะไรเก้งหรือฟานเนี่ยตัวเก้งหรือฟาน นกกระจอกเทศ นกกระจอกเทศโอ้โหอยู่ใกล้ๆเลยอ่ะ
ไม่เคยเห็น
มันกินอะไรนี่ เอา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 ให้มันหน่อย
เอากล้วยเหรอ
นกกระจอกเทศ แฟโร่โอ้ขาวสวยเลย มีดาวด้วยอ๋อ สังเกตว่าข้างบนในสวนสัตว์ทุกที่จะเป็นดงลำดวนหมดเลยนะ
ตรงลำดวน
เป็นดอกลำดวนหมดเลยนะฮะเพราะว่ากลิ่นหอมเนี่ยนะถ้าช่วงที่มันออกดอก
แต่ว่าถ้าคน
ช่วงนี้ก็ยังไม่ออกดอกนะฮะ
ไปเถอะ
ตอนนี้เราก็เจอโดมใหญ่แล้วนะโดมใหญ่กับกรงนก เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะฮะว่าโดมนกจะมีนกอะไรกันบ้าง
ลมลื่น เฮ้ยแบบว่าแต่ว่ามันร่มรื่น
อ๋อเขาบอกว่าเด็กต้องมีผู้ปกครองดูแล ไปไปดู
ไปดูกันเลย
กรง นกใหญ่ เด็กๆห้ามเสียงดังนะเด็กๆเดี๋ยวก็จะมีโซ่กันนกออกเนาะ เข้าไปเลย
มันหนักนะ
หนักนะไปเข้าไปเสียงเข้าไป เขากลัวนกนกนกบินออก เข้าไป
แล้วเข้าทางไหนทางนี้เหรอ
ไป โอ้โห
มากเลยทุกคน
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
มาดูนกอะไร
ปล่อยเฉยเลย
เออนกนกอะไรอ่ะ
กุ๊กกี้กุ๊กกี้กุ๊กกี้
เดี๋ยวไปดูชื่อก่อน นกแก้วมาคอสโอ้นกมาคอส ใต้โขงนกเยอะเลยขึ้นไปข้างบนก็ได้มาไปนี่มาอ้อเดินอ้อมมานี่เรา
มาทางนี้ดีกว่า
ไปนี่มาถืออ้อม แก้วจ๋า <laughs> อ่าขึ้นบันไดขึ้นบันได
มีนกกระจอก
อ้าวนกตัวนี้หลุดออกมาได้ไง ไก่ไก่ไก่
ไม่ไม่ไม่ไกล มึงเจอกู มึงเจอกูมึงจะ
อย่า
ให้มึงลุกขึ้นมาก่อนมึงจะขอ
มาดูเร็ว
เดี๋ยวเพิ่งขอถ่ายอันนี้ก่อน
มาดู เป็นบ้านนกเลยนะ เขาอยู่งั้นน่ะน่ะ เห็นไหม เออเขาอยู่บ้านบนต้นไม้
ถ้าสรุปเห็นภาพไหม
เดินไปบนไหมไป ไปกัน
พี่ตาหนูอยากถ่ายรูปอ่ะ
เออเดี๋ยวถ่ายจะถ่ายให้
หนูอยากถ่ายรูปลงให้ย่าดูอ่ะ
เราเจอน้ำตกมีน้ำตกด้วย สวยงามมากๆเลย ก็จะเป็นบ้านนกต่างๆ
เฮ้ยเจอฟลามิงโก้แล้ว
ไหน
นี่ฟลามิงโก้เจอแล้ว
อ๋อนี่ไงฟลามิงโก้ นกฟลามิงโก้ นี่อยู่กับน้ำตกเลย
หนูไม่ได้ถ่ายรูปสัตว์เลยอ่ะ นี่ไงฟลามิงโก้
ป้าเมื่อกี้ไม่ห่างอยู่แล้วมั่งบินลงไปได้เลยอ่ะโคตรเก่ง
ห่านก็บินได้เนาะ
โคตรสูง
เชียงมา ธรรมชาติสุดๆอยากให้คนอยากให้คนมาเที่ยวนะครับ ที่สวนสัตว์ศรีสะเกษครับสวนสัตว์
Go. Looking at
สมเด็จย่าครับ
my
ใครเอ่ย โอ้โห
ป๊าป๊าอย่าเพิ่งขอถ่ายรูปก่อน
กระดึบกระดึบ
อันนี้ก็คือ
ไป
หนอนไงหนอนหนอนหนอน
กระดึบกระดึบไป กระดึบ
แต่นกก็กินนะสนุกไหมเด็กๆสนุกไหม
สนุก
อ่าอยากให้คนมาเที่ยวนะครับที่สวนสัตว์ศรีสะเกษครับเอ้ย อ่า
วิอย่าโยกมาสิ
เกือบเกือบแตก
ไอ้บอกว่าอย่าโยก
อ้าวกระต่ายก็มีกระต่าย ที่นั่งกินข้าวกับกระต่ายด้วยนั่งนั่งกับกระต่ายก็ได้ด้วย
มันจะเข้าไปได้ไง
นี่ก็เป็นนั่งกินข้าว
กระต่าย กระต่ายไม่ฟัง
เข้าหรือ
หนูตะเภาหรือหนูเควี่
โอ้หนูเควี่
เฮ้ยมันกัดก็ได้มันกัดก็ได้
เควี่
อ่า
เควิ
หนูตะเภาหนูตะเภา
ป๊าป๊าเพิ่งขอถ่ายรูปก่อน
เฮ้ย ตอนน้อยน่ารัก ไม่ต้องถ่ายมันถ่ายไม่ได้หมดเลย
อันนี้มาดูหนูอะไรบ้างเยอะเลยนี่ หนูเยอะเลย อันนี้ก็หนูตะเภาเหมือนกัน
มันจะเข้าแต่ว่า
อ่ะดึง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  ดึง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 
อย่าอย่าทำน้องอย่างนี้สิน้อง
ดึงดิไป
มันข้ามได้ไหม
มันไม่ยอมมันมันให้ตรงนี้แทนอ่ะ
เอ้ย
กิน นี่แกะเองซะด้วยนะ
เออมันแกะเปลือกด้วยเนาะ นึกว่าจะกินหมดเปลือก
อ้าว
ตัวนี้ก็ยังมีไก่ไก่
ป้าป้า อีกว่า
ฮะ
หัว
อีกัวน่าโอ้โหย
อีกัวน่า
เป่งเป่ง
อีกัวน่า
คุณเขียวหวาน
นกตะกุ่มนกปากยาว
นกกระตุก
เขาอาศัยอยู่ ภาคกลางและภาคใต้ นกตะกุ่ม
ภาคกลางป๊าป๊า
อ่านี่เต่าให้เต่ากินก็ได้นะทิ้งเลย
ป๊าป๊า
ไม่เอา
เต่าเยอะเลยน่ะ
ฮิปโปโปเตมัส
แอคโคดูวี
อืมให้เต่ากิน
ไอฮิปโป
ดูวิ
นะเดินเดินไปเดินเลี้ยวซ้าย
เต็มเลย
โอ้โหเต็มเลย
ไง
เอาไปฝากลุงดำหน่อย
โอ้
ลุงดำลุงตุ๊กนี่ชอบมาก เออนี่เหยี่ยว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 รุ้ง อินทรีแน่ๆเลยนี่คืออะไร เหยี่ยวแดงนี่คือเหยี่ยวแดง โอ้โห ไปไปเร็ว
เราต้องมาหาฮิปโปเท่านั้นนะ
เออเราไม่มาโซนนี้เนาะ
อันนี้อะไร
เกือบแล้วกลับก่อนแล้วเดินไม่ทั่วเลยนี่
เรามาไม่คุ้ม นี่อะไรอุ้ยเป็นเม่น
เออเม่นเม่นเม่นอุ้ย
เม่นหายไปไหน
นี่ไงเม่นนี่นี่มาดู อย่าทำให้มันตกใจนะถ้ามันตกใจมันจะเอาหนามแหลมๆมามาทิ่มเรา
โว้ย มันจะเอาอะไรอ่ะมันจะพ่นออกมา
ใช่ อย่าทำให้เขาตกใจเขาจะ
เอ๊ะ
ทิ่มเราเลยนะ
พ่นพ่นน้ำเหรอ
ใช่หนามข้างหลังนั่นแหละเขาจะพ่นเรา
แม่เหรอ
หมูป่า
หมูป่า
เฮ้ยนี่มีอะไรเนี่ย
อุ้ยหมาจิ้งจอก
เฮ้ย เฮ้ยหมาจิ้งจอก
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่อีมาตาไหมวะ
อีมาตา
<laughs> มันวิ่งทำไมเนี่ย
ที่มาตาวิ่งรอบบ้าน
เออ
เฮ้ย ย่อย
อะไรเฮ้ทางไหนน่ะ
เอาให้มันเถอะ
อ่านี่
นี่มาเลย
กินได้ไหม <laughs> เออหาวิธีเขาได้เอออันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
อืม
มานี่มานี่ตัวนี้ไม่กินเลย
ลิงดากแดง
สรุปมาด้วย
ให้เลย
ไอ้เหี้ยแม่งขาดเลยอ่ะ
ฮะ
เหม็นนะ
นึกถึงฮิปโปเลย
เจออีนี่มันตกใจว่ะ
เอาเร็ว
อะไรนะ
ไอ้เหี้ยแม่ง ติดแม่ง
อืมเราเข้าได้ไหม
แกะแม่งตรงนี้แหละ
หมีหมา มันหันหลังให้เรานะ อาจจะกลัวกล้องนะ หมีหมา
เจ้าฮิปโปอ่ะอยากจับ
จับไงมันเลย
มันลื่นนะ
โตมากเลยโตแบบใหญ่เลย
หมาควาย
เอานะกลับมารอบสองเอาอันนี้มาให้ ฮิปโป
เฮ้ย
อันนี้เดี๋ยวเอานะฮะได้แล้วให้เลย เฮ้ย
บายบาย
ได้ป้า
อะไรนะ นี่ไงพับปลาที่ประทับ นี่สนามเดินเล่นด้วยไปดูดิปะ
ฟัง ยังไม่วางของ วางของด้วย อุ้ยไม่ไหวแล้วยังขอยินด้วยนะคะ อยากได้ตอนนี้
เจอปัญหานี่อีกแล้ว
โอ้ของเล่นก็เยอะนะ ของเล่นเยอะไหมชอบไหมเด็กชอบไหม
มันมีตัวไอ้นี่อีกแล้ว
มันเป็นของเล่นแบบที่แบบสูงมากเลยนะทุกคน กลัว
เอาเลย
เรื่องสองตาทำไม่ได้หน่อย เล่นอันนี้แต่เราจะไปเล่นนู้น
ระวังตกนะคะ
ป้าป้าเราอยากไปเล่นตรงนั้นนะที่ไม่ใช่สไลเดอร์เหรอ
ฮะ เขาจะลงไงเงี้ย
ก็ไม่รู้
ต้องไต่เหมือนเดิมลง
อืม
ต้องไต่ลง
นี่คือฝึกกล้ามเนื้อมันเล็กนะครับ
มันได้เหรอ
ฝึกกล้ามเนื้อมือกล้ามมันเล็ก
เฮ้ยเฮ้ยมันได้
อยากให้ทุกคนมาเที่ยวที่ศรีสะเกษมีอะไรดีเยอะๆเลยอ่าเราเจอกับ นี่ครับเด็กๆมาดูนะครับ นี่คือดอกลำดวนนะที่เป็นบาน ก็จะเป็นแบบนี้ จำลองให้ดูว่าถ้าดอกลำดวนบานก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ อันนี้จะเป็นดอกที่ตูม ดอกที่บานอ๋อนี่เป็นน้ำพุ น้ำพุดอกลำดวน มีกลิ่นหอมมากเลย ไม่ถ้าถ้าดอกลำดวนบานนี่จะหอมมากตรงนี้จะ เต็มหอม เป็นน้ำพุที่มีดอกลำดวน ก็ประมาณนี้ดอกลำดวน ที่บ้านเราก็มี
บ้านเราก็
มีหมุนด้วยตั๊กแตนเอาไหมนะอยากได้มั้ย
ตัวไหน เอาตัวนี้เลย
เอาคนละตัว
เอาคนละตัว
เอาเลย
เอา
หนูยิ้มออกไม่เป็น
อ่าขากลับได้ของชำร่วยด้วย
เยิงเยอ
ได้ของเยอะด้วย
เดิงเดอชักดอกกระตา
อ่าสนุกไหมเด็กเหนื่อยไหม
อืม
เหนื่อย
สนุกมากเลยนะ
เมื่อกี้พี่อาใจลมนะคะทุกคน
อันนี้เราก็มาเที่ยวโอ้ที่สวนสัตว์สัตว์เยอะมากเนาะ สนุกมากสัตว์เป็นสวนสัตว์ที่สัตว์ป่าเยอะมากเลยนะครับ
แล้วมาก เราไม่ต้องดูตัว
ต้องมาชมเองนะครับจึงรู้ว่าเยอะไม่เยอะนะครับ
ทุกคน ทุกคนไม่ต้องนอนอยู่บ้านเลยนะคะ
อ่า เป็นป่าธรรมชาติถ้าใช้รักธรรมชาติเชิญชมเลยครับที่สวนสมเด็จ พระศรีนครินทร์ครับจังหวัดศรีสะเกษครับ แล้วนี้เราขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ด้วยครับพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย